ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design
มาชมกันต่อครับกับกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์สำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลลัดเลาะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สัมผัสบรรยากาศความงามของสายน้ำในเมืองหลวง กรุงเทพมหานครครับ
คนจากทั่วทิศทั่วแดน สุขใจเหลือแสนได้มาเที่ยวเมืองไทย
จากท่าเรือท่าพระจันทร์คณะทัวร์อารยสถาปัตย์ก็ใช้เส้นทางลัดเลาะชมวิวสวยคลาสสิก ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านมาถึงท่าพระอาทิตย์ ซึ่งตลอดเส้นทางเดินก็มีทางลาดให้คนที่ใช้รถเข็น สามารถมาเที่ยวชมกันได้ สะดวกปลอดภัย อีกทั้งยังมี guiding block หรือทางเดินสำหรับคนตาบอดอีกด้วยนะครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design
จากนั้นพวกเราก็แวะไปเที่ยวชมงานศิลปะกันที่หอศิลป์หน้าบ้านเจ้าพระยา ริมถนนพระอาทิตย์จนกระทั่งมาถึงสวนสันติชัยประการ ติดกับป้อมพระสุเมรุ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นอันจบทริป Friendly Design ในเส้นทางทัวร์อารยสถาปัตย์กรุงเทพเมืองฟ้าอมร มหานครเพื่อคนทั้งมวลในครั้งนี้ครับ
ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้มีโอกาสได้เดินร่วมกับพวกเรา ก็ได้เห็นว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันมีอยู่เนี่ยมันมีจริงแต่มันใช้ไม่ได้ คนทำไม่ได้ใช้ คนใช้ก็ไม่ได้ทำต่อไปเนี่ยอาจจะต้องดูในรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ ไม่ใช่ แค่ว่ามีก็พอคงไม่ใช่ ก็ผมยืนยันนะครับว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ เราจะทำเพื่อทุกคน มันคือการเปิดประสบการณ์ให้กับคนอย่างพวกผม มันต้องทำให้มีแล้วก็ทำให้ใช้ให้ได้นะครับ ก็จะรับไปกำหนดแนวทางในการทำงานร่วมกับพวกเราทุกคนครับขอบพระคุณครับ
ลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม
สำหรับสำนักการโยธาเราเนี่ยมีการปรับรูปแบบมาตรฐานทางเท้าในกทมอยู่มาเป็นระยะนะฮะแล้วก็ใช้ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับแล้วก็มีการประสานหน่วยงานสาธารณูปโภคว่ามีการก่อสร้างไปแล้วเนี่ยการขุดการมาทำอะไรในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะไม่อนุญาตละเราจะทำจบทีเดียวแล้วก็สำหรับวันนี้ก็รับคำแนะนำคำติชม แล้วก็จะไปปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับผู้ใช้ทุกท่านครับ
สะดวกปลอดภัยสวยงาม
แค่เป็นส่วนหนึ่งของเขตพระนครเท่านั้นบรรยากาศยังดีขนาดนี้นะครับในส่วนของ อารยสถาปัตย์ก็เราจะค่อยๆปรับหน่วยราชการเราก็ต้องเพิ่มให้กับคนทุกกลุ่มเพื่อให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเท่าเทียมกันนะครับ บางส่วนที่ยังไม่เรียบร้อยดีทางเราก็จะรับไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เรียนเชิญทุกท่านท่องเที่ยวได้พักผ่อนครับผมขอบพระคุณมากครับ
ดีไซน์
ตื่นตาตื่นใจมากว่ามันพัฒนาและมันพร้อมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างน่าทึ่ง คือริมแม่น้ำเจ้าพระยามาสำหรับวีลแชร์ก็ได้ คนที่ขาแข้งไม่ค่อยดีก็เดินได้สะดวกเนี่ยสายลมพัดโอ้โหมันได้หมดเลยสำหรับมีสถานที่อย่างนี้เอาไว้รองรับคนทุกสภาพร่างกายแล้วก็ทุกวัย อย่างที่วันนี้เรามาแล้วประทับใจค่ะ
อย่างพวกเราผู้พิการเราใช้ทาง slope ทางลาดชัน ตอนนี้ก็จะปรับภูมิทัศน์ให้ดีขึ้น เพื่อว่าไปสัญจรที่ไหนสะดวกขึ้น ดีใจมากเลยค่ะ ที่ว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยพออายุมากเราต้องใช้นั่งรถวีลแชร์ เดินไม่ไกล ก็คิดว่าต่อไปทุกคน ทั่วหน้าคงได้มาเที่ยวแล้ว
ลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม
ปีนี้ถือว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจสามารถนั่งวีลแชร์มาได้ครับมันมีบางจุดที่มันสูงไปมีช่วงที่ขาขึ้นตรงช่วงแรกเพราะนั้นก็อยากจะให้ตรงนั้นมัน slope หน่อยเห็นสภาพอย่างเงี้ยเราก็อยากจะออกไปเที่ยวเหมือนคนทั่วไปเหมือนกันงานอารยสถาปัตย์จึงเป็นงานจำเป็นแล้วก็สำคัญสำหรับคนมนุษย์ล้อแล้วก็คนที่สูงอายุนะครับ
อยากจะฝากถึงกทมว่าในสิ่งอำนวยความสะดวกจะทำอะไรแม้กระทั่งทางเท้าทางอะไรต่างๆเนี่ยให้นึกถึงพวกเราในกลุ่มมนุษย์ล้อนะครับที่จะต้องเดินทางด้วยการขึ้นรถหรือว่าการพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยก็อยากจะทำเผื่อพวกเราด้วย
เปิดโอกาสให้คนพิการ ให้พวกเรามาสำรวจเป็นตัวแทนของคนพิการทั้งประเทศทั้งผู้สูงอายุ ถ้าเราได้มีกิจการเที่ยวเป็นแบบนี้มันก็เปิดโอกาสให้พวกเราได้มีกำลังใจ จริงๆเราอยากเที่ยวด้วยตัวเอง อยากให้มีทางลาดที่เสมอไม่มีขอบทางที่เรายกกุญแจด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ
อย่างไทยเที่ยวแบบไทยไทยมี friendly design ตามสไตล์ไทยแลนด์
นั่นแหละครับ กิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนและส่งเสริมให้กรุงเทพมหานคร เป็นต้นแบบเมือง friendly design ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้มาเที่ยวได้ สะดวกปลอดภัย รองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวลครับ
อย่างไทยเที่ยวแบบไทยไทยมี friendly design ตามสไตล์ไทยแลนด์ ผู้คนจากทั่วทิศทั่วแดน สุขใจเหลือแสนได้มาเที่ยวเมืองไทย ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี friendly design